สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับสถานะบล็อกปิดกั้นนะคะ โดยที่คลิปนี้นะคะออมอยากให้เป็นการบล็อกแล้วก็ปิดกั้นจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเงียบคุยน้อยเนี่ยออมจะมีทำคลิปแยกต่างหากให้เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบบล็อกปิดกั้นแล้วก็มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเนาะเป็น random นะคะมันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเนาะนะคะ พลังงานก็สลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะ จะดีที่สุดนะคะ เอาล่ะ เมื่อผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงเนาะว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ เราก็จะมาเช็คจากพลังงานหลักกันเนี่ยแหละนะคะ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ขอดูหน่อยซิว่าคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณกับเขา โอ้ The Empress นะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีพฤษภก็เป็นไปได้นะคะเอาว่าพวกคุณเหมือนกับเป็นแฟนตัวจริงเนาะ เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูก เป็นแฟนตัวจริง นะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ เป็นเจ้านายกับลูกน้องก็ได้นะ เป็นเจ้านายกับลูกน้อง เป็นผู้ใหญ่กับผู้น้อยนะคะ เป็นผู้สนับสนุน support กันนะคะ ก็เป็นไปได้ Four of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานในเชิงกักกักค่ะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงกักหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่ค่อนข้างกอดเก็บหวงแหนกันพอสมควรเลยนะ กอดเก็บหวงแหน Nine of Cups นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันและชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันดูทรงเป็น เหมือนกับเป็นผู้สนับสนุน support แล้วก็สบายใจก็ได้ไงนะคะ เก็บกันไว้เป็นความสุขส่วนตัวอะไรเงี้ยเนาะ เก็บกันไว้รักษากันไว้หรือกักกักกันไว้เป็นความสุขส่วนตัวเป็นความพึงพอใจPage of Swords อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องต้องตามเคลียร์กันอยู่นะเคลียร์จงเคลียร์ใจตามเคลียร์กันหรือว่ามีการสืบส่องนะคะ Hermit นะคะ มีไพ่ชาวกันนะคะ ออกแนวมีการสืบส่อง ออกแนวเหมือนยังอยากรู้อยากเห็นนะ แต่ว่าอาจจะแยกย้ายกันแล้วนะคะ เช่นพวกคุณเคยเป็นแฟน เคยเป็นพ่อของลูก เคยเป็นแม่ของลูกนะคะ หรือว่าเป็นเจ้านายกับลูกน้อง หรือเป็นผู้ใหญ่กับผู้น้อย หรือเป็นผู้สนับสนุน support หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอามองว่าความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะรู้สึกสบายใจกว่าที่แบบเอ้ยเราต่างคนต่างอยู่นะคะสบายใจกว่าที่เราต่างคนต่างอยู่นะแต่มันยังมีพลังงานในเชิงแบบมาสืบมาส่องหรือคอยเคลียร์ใจอันเนี้ยมีให้เห็นเหมือนกันนะคะ ใต้สำรับนะคะ Judgment นะคะ มีไพ่ชาวพิจิกขึ้นมาเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนเอาว่าน่าจะรู้แล้วหรือว่าตื่นรู้แล้วเนาะ รู้แล้วตื่นรู้แล้วว่าเฮ้ยแบบ การแยกย้ายกันอยู่การต่างคนต่างอยู่อ่ะ มันน่าจะรู้สึกสบายใจที่สุด นะคะแม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีต่อใจแค่ไหนแม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าหวงแหนหรือว่าเป็นความสุขของกันและกันอะไรเงี้ยแต่ว่า มันน่าจะดีกว่าถ้าเราแบบแยกย้ายกันหรือว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะไปตื่นรู้มาหรือว่าไปรู้อะไรมานะคะ เนาะ แต่มีพลังงานในเชิงรอเคลียร์ใจหรืออยากรู้อยากเห็นหรือ อยากสืบอยากส่องอยู่นะคะ เอาล่ะพลังงานหลักตรงนี้ตรงไหมคะถ้าเกิดว่า 60% ขึ้นไปตรงนะคะไปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดพลังงานเนี่ยมันครึ่งๆกลางๆมันไม่ค่อยใช่มันไม่ค่อยตรงนะคะอันนี้ก็จะดูต่อหรือไม่ดูแล้วแต่เลยนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องกันต่อนะคะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวนะคะ วันที่17นะคะ17 กรกฎาคม 2025 นะคะจะมีการจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะคนโสดใช้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะพุทธคุณสายขาว 100% นะคะไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรไม่ดีมาเข้าตัวเรานะคะสายพุทธคุณแบบนี้นะคะก็ต้องทำใจนิดนึงว่าอิงกับบุญกรรมของเรานะคะแล้วก็อิงกับบุญกรรมสัมพันธ์ของคู่กรณีด้วยระหว่างกันถ้ามีนะคะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุคคลจริงๆนะคะคนที่แบบบุญรอจ่อๆจะส่งผลอยู่แล้วนะคะหรือว่า สายใยสายสัมพันธ์กับคู่กรณียังดีเนี่ยผลลัพธ์ค่อนข้างดีมากๆนะคะอันนี้ขอดูหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะแต่กรณีที่เราไม่ได้มั่นใจว่าแล้วของเราจะเป็นยังไงก็เอาเป็นว่าเป็นการจุดเสริมหรือหนุนได้เลยเพราะว่าพลังงานในเชิงดีๆอะนะคะมันไม่ได้มีเสียหายอยู่แล้วนะคะใช้เสริมใช้หนุนได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะยังไงก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะถ้าเป็นบ้านแดงแอปแดงนะคะดูใต้คลิปนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่ตรงนั้นนะคะมีการจองคิวดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมีบ้านส้มแอปส้มก็มีอยู่ตรงนั้นใต้คลิปนะคะบ้านแดงเนาะส่วนบ้านดำต่อๆก็ทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ โอเคต่อเลยนะ ขอดูหน่อยซิว่าบล็อกปิดกั้นธาตุไฟนะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟตอนนี้เขาเป็นยังไงตอนนี้เขาเป็นยังไง Queen of Swords นะคะมีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะตอนนี้เลยเขาเป็นยังไงบ้าง Seven of Cups นะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง ยุ่งวุ่นวายเหนื่อยกับโปรเจกต์ ยุ่งวุ่นวายเหนื่อยกับโปรเจกต์หรือช่วงนี้มีความฟุ้งๆเหมือนกันนะคะมีความฟุ้งๆพยายามตั้งสติหรือว่า รู้สึกช่วงนี้คิดอะไรหลายๆอย่างก็ได้นะ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างบล็อกปิดกั้นธาตุไฟ Eight of Swords นะอาจจะแบบในบางเคสมีการเงินตึงมือนะคะในบางเคสคิดอะไรไม่ค่อยออกนะ มันรู้แหละว่ามีโปรเจกต์หรือว่ามันรู้แหละว่าเหมือนมันต้องหาอะไรทำหลายๆอย่างแต่ว่ามันคิดไม่ออกเลยนะคะ หรือว่ามันมีไอเดียมันไม่แล่นหัวสมองไม่ค่อยแล่น นะคะเจอกับภาวะการแบบเงินตึงมือ อะไรแบบนี้ก็ได้ Three of Swords นะคะ อาจจะแบบมีปัญหาสุขภาพก็ได้นะมีปัญหาสุขภาพ มีเรื่องเครียดๆน่าอึดอัด การเงินไม่ได้อย่างใจมีปัญหาชีวิตนะคะ The Fool นะคะมีไพ่ชาวกุมเนาะแต่เขาก็จะออกแนวแบบ ไม่สนใจอะเป็นพลังงานของคนพยายามไม่สนใจนะคะพยายามที่จะไม่สนใจ ว่าตัวเองสุขภาพไม่ดีพยายามจะไม่สนใจว่า มันมีเรื่องน่าอึดอัดเกิดขึ้นในชีวิตพยายามที่จะไม่สนใจว่าการเงินเป็นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นคนพยายามที่จะปล่อยวางปล่อยเบอร์หรือว่าพยายามไม่สนใจนะทั้งๆที่จริงๆแล้วอะดูมีความแบบ ซีเรียสนะคะดูมีความคิดมากคิดอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะใต้สำรับนะคะ Nine of Wands นะคะ บางเคสที่มีปัญหาสุขภาพก็เพราะว่างานเยอะก็ได้นะคะ มีปัญหาสุขภาพเพราะว่างานเยอะนะคะ ก็เลยไม่อยากคิดอะไรมากละงานมันก็เยอะอยู่อย่างนี้แหละนะคะ ปัญหาสุขภาพก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย นะคะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะตัวเขาอยู่ในจุดที่แบบไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี้ยเขา จะไหวไหม นะคะไม่รู้จะไหวไหมเรื่องสุขภาพฉันเนี่ยไม่รู้ว่าจะไหวไหมโปรเจกต์ที่ทำไม่รู้ว่าจะไหวไหม กับ การเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ สรุปชีวิตของเขาในช่วงนี้อยู่ในจุดที่เหนื่อยเหมือนกัน กดดันเหมือนกันนะคะไม่สบายใจหรือมีปัญหาสุขภาพเหมือนกันคิดมากอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน นะคะรู้สึกตันๆเหมือนกันช่วงนี้นะคะแต่ว่าก็พยายามปล่อยวางหรือพยายามไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจนั่นเองนะ พยายามจะปล่อยวางชิลๆสบายๆให้ได้มากที่สุด เอาละแล้วตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟค่ะ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Seven of Swords เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Wheel of Fortune นะคะมีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีน Two of Wands Hangman นะคะมีไพ่ชาวมีนเขารู้สึกยังไงกับคุณ Five of Cups ใต้สำรับ Hierophant ความรู้สึกคือ เสียดายแบบอนาคตนะคะอารมณ์เหมือนกับเสียดายอนาคต คือมันเหมือนกับว่า สมมุตินะคะว่าพวกคุณน่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องจริงจังกันนะฝั่งองค์กรนะ มีเรื่องขององค์กร ทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันเป็นเรื่องขององค์กรอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานในเชิงเจ้านายกับลูกน้องนะคะอาจารย์กับลูกศิษย์ผู้หลักผู้ใหญ่กับผู้น้อยหรือการให้คำแนะนำปรึกษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ บางทีเขาอาจจะรู้สึก เสียดายเนาะ เสียดายอะไรอะเสียดายที่เราสองคนเนี่ยไม่สามารถมีอนาคตร่วมกันได้ เพราะว่านะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ก็ได้ไง เนี่ยเราไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้เราไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกให้กันและกันได้เราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้อย่างเต็มที่ ไม่สามารถรู้สึกหรือคิดหรือทำอะไรกันได้อย่างเต็มที่ ก็เลยทำให้อนาคตมันดูลิบหรี่หรือมันไม่รู้จะมีอนาคตยังไงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เอามาว่าเขาออกแนวเหมือนแบบ เหมือนกับมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะจับผิดหรือจับตามองสถานการณ์นี้อยู่ด้วยอ่ะ นะคะจับผิดแล้วจับตามองสถานการณ์นี้อยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นไปไม่ได้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็เลยมีภาวะในเชิงแบบเสียดาย ที่อนาคต ที่มีร่วมกันมันไม่สามารถ เป็นไปได้นะคะ อ่ะทีนี้อีกเคสหนึ่งคือเคสที่เขามีคนของเขาแล้วนะคะ มี The Empress ตรงนี้ด้วยมีอันนี้ด้วยเนาะ ถ้าเกิดกรณีเขามีคนของเขาอยู่แล้วความสัมพันธ์นี้ต้องหลบๆซ่อนๆนะคะอาจจะเป็นฝั่งไฟก็ได้นะฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้วแล้วความสัมพันธ์ต้องหลบๆซ่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ย ออมมองว่าเขาก็รู้สึกผิดอ่ะรู้สึกผิดกับ ตัวจริงนะคะ รู้สึกผิดกับตัวจริงของไฟรู้สึกผิดกับตัวจริงของตัวเองหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ นะ มันโดดเด่นไปในเชิงของความรู้สึก ผิดหรือว่าความรู้สึกเสียดายนะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดมันมีปัญหาเรื่องของผู้ใหญ่บางอย่างเนาะเช่น คนเสี่ยมคนให้คำแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่หรือเรื่องขององค์กรศาสนาหรือความเชื่อที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะความเชื่อไม่เหมือนกันศาสนาคนละศาสนาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นเรื่อง ความเชื่ออุดมคติอุดมการณ์นะคะ หรือเรื่องคนเสี่ยมผู้ใหญ่อะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องพวกเนี้ยเอาว่าเขาดูแบบ ไม่เขารู้สึกแบบ เสียเซลล์หรือว่ารู้สึกแบบ หนักใจกับตรงนั้นมากๆอ่ะนะคะ หนักใจกับตรงนั้นมากๆเขาก็เลยมีพลังงานในเชิงเสียดายอยู่ดีเสียดายเสียความรู้สึก มันไม่น่ามีเหตุการณ์ตรงนี้เลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออมมีความรู้สึกว่าเขาอะ เหมือนกับจับผิดหรือจับตามองสถานการณ์นี้นะคะ แล้วเหมือนกับดูหรือว่ากำลังแบบตกผลึกอะว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันความสัมพันธ์นี้มันน่าจะเป็นไปไม่ได้มันน่าจะยังแบบ มันน่าจะยังมารักกันไม่ได้หรือมันยังเสียความรู้สึกหรือมันแบบรู้สึกผิดหรืออะไรอยู่เงี้ยนะ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟนะคะแล้วเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาหากันไหมคะ เขาอยาก ให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาหากันไหม เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาหากันไหม มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาหากันหรือเปล่า น่าจะอยากให้คุณอยู่ตรงนี้เป็นคำนั้นมากกว่าเนาะมันไม่ใช่ไพ่ที่บอกว่าเป็นการกลับแต่เป็นไพ่ในเชิงอยาก ให้คุณอยู่ตรงเนี้ยอยู่เป็น สมมตินะอยู่เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนอยู่เป็นเพื่อนร่วมงานอยู่เป็นเพื่อนร่วมธุรกิจผลประโยชน์หรือว่า อยากมีคุณอยู่ในฐานะที่เราสนิทกันอย่างนี้ก็ได้นะคะแบบผูกพันกันสนิทกันอยากให้ไปต่ออยากให้อยู่อย่างนี้ไม่ใช่การกลับนะแต่อยากให้คุณอยู่อย่างนี้นะคะ อยากให้คุณอยู่อย่างนี้อ่ะแล้วอยู่ แล้วมันเป็นยังไงอะแล้วสถานการณ์มันบล็อกใช่ไหมอ๋อเพราะว่าพอสถานการณ์มันบล็อกไง อ่ะแล้วอย่างนี้เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะอยากกลับมาแล้วเขาอยากกลับเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณไหมอะ แล้วเขาอยากเป็นฝ่ายกลับมาหาไฟไหมเขาอยากเป็นฝ่ายกลับมาหาไฟไหม เขาอยากเป็นฝ่ายกลับมาหาไฟไหม ออกแนวมันเหมือนมีพลังงานในเชิงอยากเอาชนะอะไรกันบางอย่างอยู่อะ อยากเป็นฝ่ายกลับมาไหมเอามองว่ามันเป็น พลังงานในเชิงแบบตัดไม่ได้ขายไม่ขาดมากกว่า ออกแนวเหมือนเขาจำเป็นต้องทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะเหมือนต้องดำเนินชีวิต ไปเรื่อยๆต้องทำสิ่งที่ถูกต้องไปเรื่อยๆ ต้องทำตามหน้าที่อะไรของเขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะว่ามันดันมีอีโก้ทิฐิมานะมันดันมีการอยากเอาชนะอะไรกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะ เนาะ แต่ว่ามันก็รู้สึกแบบเป็นการตีตัวออกห่างกันที่เขาเรียกว่าผูกพันยังผูกพันอยู่เลยอ่ะยังผูกพันอยู่มากๆเลย นะคะ ก็เลยไม่ใช่ไพ่ที่บอกว่าเขาจะเป็นฝ่ายกลับมานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แค่ว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แค่นั้นเองไง เขาอยากให้คุณเป็นฝ่ายกลับไปไหมคะ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟเขาอยากให้ไฟกลับไปไหมเขาอยากให้คุณเป็นฝ่ายกลับไปไหมมีไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะ เขาอยากให้คุณนะเป็นฝ่ายกลับไปเนาะไฟเนาะ อยากให้คุณเป็นฝ่ายกลับไปกลับไปคุยกันอะไรกันนะคะ กลับไปคุยกันอะไรกัน แล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรทิศทางแนวโน้มบล็อกปิดกั้นธาตุไฟ นะคะพวกคุณจะได้กลับมาหากันไหมความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างทิศทางแนวโน้ม บล็อกปิดกั้นธาตุไฟมีไพ่ชาวตุลเมถุน กรกฎ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟ น่าจะแบบ เงียบๆไปเรื่อยๆอันนี้กรณีถ้าพวกคุณนะ เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันนะคะการบล็อกปิดกั้นในครั้งนี้ก็จะทำให้พวกคุณดูเป็นอิสระจากกันแล้วก็เงียบๆหน่อยนะ ก็คือทำตามหน้าที่ไปเรื่อยๆค่ะทำตามหน้าที่ไปเรื่อยๆโดยที่แบบ ไม่ได้ผูกมัดกันแต่ก็แอบรู้สึกผูกพันรู้สึกถึงกันอยู่ลึกๆคิดถึงกันเอากันออกจากหัวไม่ได้อยู่ลึกๆแต่ก็แค่ทำหน้าที่กันไปนะคะ ทีเนี้ยถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นรักทางเลือกนะ คือในบางเคสบล็อกปิดกั้นที่ทางแนวโน้มอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อาจจะสมมติเงียบกันไประยะหนึ่งนะคะเงียบกันไประยะหนึ่งแล้วก็เหมือนกับ ยังไปต่อในความสัมพันธ์ลับๆก็ได้แต่อาจจะเงียบไปสักพักอะนะก็เป็นไปได้นะคะ เงียบไปสักพักแล้วก็ ลดสถานะกันหรอหรือว่าเงียบไปสักพักแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ผูกมัดอะไรกันแต่ก็แค่แบบ ให้เป็นความสัมพันธ์แบบ ลับๆเอาอะไรเงี้ยอาจจะยังข้องเกี่ยวกันในเชิงลับๆไปอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ไหนเรามาดูซิว่านางฟ้าอยากให้คำแนะนำอะไร เอาข้อความก่อนดีกว่าเนาะ เขามีข้อความอะไรอยากบอกธาตุไฟ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟเขาอยากบอกคุณว่า เขาบอกว่าเขาหวังว่าจะได้แชร์ข่าวดีกับคุณนะคะ แสดงว่าเขาก็ยังหวังว่าจะได้ติดต่อกันนะเนี่ยนะ เขาบอกว่าชีวิตเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ควรจะเป็นหรือเป็นอย่างที่เห็นหรอกถ้าเกิดคุณเห็นเขา ดูมีความสุขดีแต่เขาบอกไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะหรือว่า เขาอะไม่ได้พอใจชีวิตของตัวเองสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ เขาบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเองแหละแต่เขาโทษคุณนะคะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ในสักวันหนึ่งนะ เขาบอกว่าคุณกับเขายังเด็กนะคะวุฒิภาวะก็ได้ยังเด็กนะคะหรือว่ารู้จักกันน้อยไป หรือว่า อายุยังน้อยที่ทำให้ไม่แบบประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ลำบากก็ได้นะใต้สำรับเขาบอกว่าเขามองหาคุณทุกที่เลยนะคะ นางฟ้ามีอะไรอยากแนะนำไหมเนี่ยนางฟ้ามีอะไรอยากบอกธาตุไฟค่ะบล็อกปิดกั้นธาตุไฟ นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณ no นะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ใช่หรือมันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างนี้ไหมใช่อะเหมือนนางฟ้ามาสำทับคำพูดออกมาว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือมันอาจจะมีอะไรอย่างที่เป็นไปไม่ได้หรือว่ามันไปกันยากอยู่นะ นะคะ เหมือนกับถ้าจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ต้องประนีประนอมมากๆเลยต้องยึดหลักความถูกต้องหรือว่าต้องประนีประนอมใช้เหตุใช้ผลมากๆใต้สำรับ abundance อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จำเป็นต้องยึดอยู่กับ ความอุดมสมบูรณ์ก็ได้ เช่น ถ้าเกิดคุณกับเขาเนี่ยนะคะจำเป็นต้องประนีประนอมกันเพื่อรักษา อย่างที่บอกอะการเงินการทองผลประโยชน์บ้านอสังหาที่ดินหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหน่อย นะคะ ถึงจะไปต่อได้นะคะ อีกนัยยะหนึ่งคือ ความสัมพันธ์นี้มันจะดีได้ก็ต่อเมื่อค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ความสัมพันธ์ที่จะไปจะอุดมสมบูรณ์ต่อได้ก็ต่อเมื่อแบบค่อยๆค่อยๆคุยกันอะไรเงี้ยนะ ค่อยๆแบบว่าทำอะไรให้แบบมันถูกต้องยุติธรรมหรือให้มันค่อยๆประนีประนอมกันอะไรเงี้ย คุณจะลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ต้องกังวลเยอะมากนะคะ ไม่ต้องกังวลมากก็ คุณพิจารณาแล้วยังไงก็เชื่อสิ่งที่คุณพิจารณาละกันเหมือนไพ่ นางฟ้าโยนมาให้คุณคิดเองนะว่าคุณสามารถประนีประนอมไหวไหม สามารถที่จะ ทำอะไรบางอย่างให้มันถูกต้องมั่นคงเพื่อรักษา ความมั่งคั่งในความสัมพันธ์นี้ไว้หรือเปล่าหรือความสัมพันธ์ที่ดีๆคุณจะประนีประนอมไหวไหมอะไรเงี้ยคุณลองพิจารณาเองถ้าไหวก็ ให้คุณตัดสินใจเอานะคะประมาณนี้เนาะใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักนะคะเทียนเสริมดวงความรัก17กรกฎาคม2025จะจุดแล้วนะคะบ้านแดงแอปแดงก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์นะคะก็ดูใต้คลิปนี้ได้เลยรายละเอียดอยู่ข้างล่างนะคะส่วนบ้านดำต่อก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์นะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย